ครับ สวัสดียามเช้านะครับท่านผู้ชม สวัสดีพี่ๆน้าๆนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ด้วย สวัสดีไม้สวยๆยามเช้าครับ นี่ตะวันขึ้นแล้ว ผมว่านะ เมื่อวานผมลงไปดักปลาไหลใช่ไหม น้ำมันไม่ลึกเท่าไหร่ครับ ผมก็คิดว่ามันเป็นห้วยเก่าหรือไง แต่ไม่ใช่นะ มันน่าจะเป็นขึ้นแบบว่า เป็นนาประมาณร้างๆที่เขาไม่ทำกันแล้วอะ คือน้ำมันยังไงเขาเรียกว่าอะไรอะ น้ำมันแบบว่าแค่ครึ่งหน้าแข้งอะครับ เนี่ยแสดงว่าน้ำฝนนะเข้าครับเพราะผมเหยียบเข้าไปเนาะ มันจะแข็งๆครับผม มันไม่เหลวเลยอะ แสดงว่าน่าจะ เวลายามแห้งนะ หนูน่าจะเยอะอยู่นะ อย่างเงี้ย เพราะวานก็ได้ตรงเนี้ยตัวนึงในเนี้ยหนู แต่ได้บ้างละเอ้ยแต่ตุ้มเราจะเป็นยังไง ครับผม จะมีผลงานหรือเปล่า ดูดิ มันตื้นจัดอะท่านผู้ชมดูดิ ตุ้มลอยเด้เลย มีตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห มัน ผู้ชมครับ มันงัดขึ้นมา เฮ้ย มันงัดขึ้นมา มันคว่ำอ่ะ มันช้อนตูดได้อ่ะ เออ เอาไม่เป็นไรครับ ยังมีอันที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า เฮ้ยเหมือนวันนั้นเลยวันนั้นโหใบสวยฟ้าเยอะที่ได้5 โลครึ่งครับ แต่ว่าตอนแรกเห็นใหม่ก็สวยเนาะ แต่ตอนดักแล้วว่ามันไม่น่าจะใช่แล้ว น่าจะเป็นน้ำใหม่เข้ามา ดินแข็งๆเพราะเดินแข็งแข็งเลยอะ เดินมันไม่ยุบเลยครับท่านผู้ชมแข็งป๊กเลย ผมว่ามันไม่ใช่บ่อเก่าหรอกไม่ใช่มันเก่าด้วย มีอะไรให้เราเชยชมไหมจ๊ะ เอาดิทักไหนวะ อ๋อนี่ หลบอยู่นี่ ไม่น่าจะมีอะท่านผู้ชม ไม่น่าจะมีเลย อุ๊ยมีตัวหนึ่งจะเล็ก ตัวลูกมันอะ โอ้ตัวสวยมากเลย เหลืองเลย เหลืองทองเลย เอาคุ้นๆหน่อยๆตัวใหญ่เลยตัวติดเดียว โอ้โห แต่จะไม่เหมือนอย่างที่คิดซะแล้วครับ ท่านผู้ชม สงสัยจะไม่เหมือนอย่างที่คิดครับผม <laughs> กะว่าคงจะมีตัวใหญ่ๆแน่เลยดงนี้ ดูตรงผักบุ้งตรงผักบุ้งหนึ่งข้างหน้านี่ดูดิว่ามันจะมีไหม โอ้เหนื่อยเลย เข้าไป นี่ผักบุ้งตรงนี้ อยู่ปะวะ อันนี้พอน้ำลึกๆหน่อย พอจุ่มได้ ไม่มีหรอมั้งดูแล้ว โอ้มีเว้ย โอ้ตัวใหญ่อยู่ด้วย ไอ้ยะชม มันงัดอะ มันดันแล้วมันงัดตูดลอยๆอะ เฮ้ยสองตัวแล้วท่านผู้ชมนี่ นี่ครับสองตัวแล้ว ไปดูอีกสามอัน วะต้องมีลุ้นนะวะสามอันนั้นอีก แจ่มแหละ แจ่มแหละ ดักอย่างนู่นนะฮะหกอัน เพราะมีแค่หกอัน นี่ดูยานะน่าจะมีเนาะ โอ้ฟ้ามอีกแล้วกระโดกกระโดกตูดอีกแล้ว โอ้ โอ้มีครับ โอ้โหกี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองตัว สองตัวครับ อือหือ มันน่าจะดุนนะฮะเนาะท่านผู้ชมมันดุนแล้วตูด เนี่ย เมื่อกี้ยกมันดุนแล้วมันตูดลอยๆอย่างเงี้ย ตูดมันเอียงๆเงี้ย อันแรกตื้นจัดไปหรือไงก็ไม่รู้ครับ <laughs> ไม่เข้าเลย เอาแล้วแหละ ได้สามตุ้มแล้วห้าตัว เอ้ยสี่ตัวดิ เอาแล้วครับ ตรงนี้อยู่ตรงไหนจะลืมไหมเนี่ย ปลาก็เยอะ เท่านี้แหละไม่วะ นี่ลอยลงเอานี่ โอ้โห ตุ้มล้ม คุณผู้ชม ดูดิ โอ้โห ตุ้มล้ม อะไรเข้าวะ เฮ้ย ตุ้มล้มอะไรเข้าวะ โอ้โห งูเข้าอีกแล้ว ว่าแล้วตุ้มล้มล้มอื้อหือนี่ดูนี่ เฮ้ย นี่งูเข้าจริงด้วย โอ้โห นี่ มันดันจนล้มเลย โอ้โห หมานจริงๆ งูนี่ ผมนี่ ชีวิตหมานจริงๆ หมานงูจริงๆ ครับ ต้องยอมรับเลย โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนี่ เล็กที่ไหนนะ โอ้โห พระคุณเอ้ย <laughs> หมานจริงๆ หมานงูเนี่ย โอ้โห นึกว่าไหลใหญ่ซะแล้ว เฮ้ย หมานงู หมานงูจริงๆ <laughs> นี่ร่องนี้ นี่ละ อุ้ย อะไรวะ ล้มอย่างงี้วะ ฮะ อะไรเข้าอีกล่ะ อะไรอีก โอ้โห ท่านผู้ชม เฮ้ย งูกินปลากับไอ้งูอะไรวะ โอ้โห งูสองงูเลยวันนี้ เดี๋ยวนะ งูอะไรวะ อ๋อ ปลากัดตูดต่อยครับ โอ้ กินปลากัด โอ้ มันกินปลาไหลผมแล้ว โอ้โห ไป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  เดี๋ยวดูที่ลง ไม่ม่านเลยครับ ม่านงูจริงๆ สองตัวเลยวันนี้ โอ้โห ไอ้งูปลากัดตูดต่อยเนาะ แล้วก็ไอ้ไหลหนึ่งตัว โอ้โห มันเข้าจนล้มเลยอะ เฮ้ย ดูดิ <laughs> ดูเลย อียะ อียะ โอ้โห ดูครับ ตุ้มท่านทั้งหมานงูมากครับ เข้าสองหลังติดเลยครับผม ใหญ่ด้วยครับ งู อันนี้งู งูนี่ งูบ้องฉนวน ไอ้ลายๆ แล้วก็ต่อย อันนี้งูกินปลาครับ ไอ้นี่อะไร เรียกเข้าน้ำครับ <laughs> โอ้โห เฮ้ย ยีขนลุก เดี๋ยวไปปล่อยตัวนี้กันครับ โล่งๆ ดีกว่า อันตรายเรา เดี๋ยวเพื่อมันแนบเราแล้วก็เจ็บได้เหมือนกัน ตอนนี้สองตัวครับ โอ้โห หมานจัด เข้ายันงูอะครับ ตุ้มนี่โหดจริงๆ ต้องเที่ยวแล้ว ไปครับ กลับบ้านกันครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะท่านผู้ชม เนี่ยดูดิ เนี่ยมันเข้ามาอย่างเงี้ย โอ้ งูเยอะโพด สามอันนั้นได้สอง อันนั้นจะเป็นปลาไหลหน่อย อันนี้ไม่ใช่ปลาไหล อันนี้งู สิ ตัวน้อย เดี๋ยวไปปล่อยบ่อพี่อะ ป่านนี้ไม่ตัวเป็นโลๆ แล้วบ่อพี่ผม เดี๋ยวก็ไม่เคยวิทย์เลยอะ มีแต่ผักบุ้งหน้าตึบเลย เนี่ยดูดิ อันนี้เขาส่งมาเลยอะ นั่น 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 ดู นั่น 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 ปลาไหลมีเกล็ดครับผม ปลาไหลมีเกล็ดครับผม นี่ก็ปลาไหลมีเกล็ดครับผม ดูดิ เลื้อยอืดเลย ยะ อียะ อ่ะ อียะ อียะ เฮ้ย มันเข้าไปได้ยังไงวะนะ ว่าแล้วตุ้มมันล้มเลย โห อันนี้เราก็ได้อยู่ครับผลงานหนึ่ง ไหนนะ อ่ะ นี่ตัวหนึ่งครับ ไหนตัวหนึ่งเนาะ นี่ตัวหนึ่งครับผม นี่ อันนี้สองตัว หัวปลาเนาะท่านผู้ชม อันนี้สองตัวครับ สวยอยู่ นี่ครับหัวปลา หัวปลาต้มครับ นี่ ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ เช่นเคยครับ ก็ยังหมานอยู่ครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ นี่ครับ